ไม่ขึ้นเลยเนี่ย
อ้าวไอเวฟ อันนี้ร้ายแค้นกันหน่อยวะ
มายังเกมอ่ะ
มาแล้ว
เกมเกมไม่เล่นครับเกมเป็นผู้ชม
เฮ้ย อายทำไมมันแรงอย่างนี้
ไอ้คนที่ตายไปแล้วนี่ชื่ออะไรนะ
วายเวฟตายไปตัวนึงแล้วนี่หว่า เฮ้ย เชื่อ
ตายใช่
ฮัลโหล
อ่าฮะ
ควยเว็บเกียนควยเพิ่มพลังสังกะบู
คนคนที่ตายไปแล้วนี่ชื่ออะไรนะ
เวฟ
เออเออ
ห้องอะไรสรุปเอ้ย
เก้าห้าเก้าไง
รหัส
รหัสหนึ่งสี่ตัว
หนึ่งสี่ตัว อยากซื้อไอเนี้ยมันเท่าไหร่นะ ไอ
อะไรอ่ะ
ที่มันเป็น skill สองสองหน้าอีกหน้าหนึ่งจะได้ไปใช้ PvP
เอ้ามันก็มีอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวก็แค่กดอันเนี้ยกดเปลี่ยนภาษาแล้วก็กด
ไม่มี
คิว อ่ะมันก็เปลี่ยนไปอีกหน้าแล้วนี่
ยังไง
ก็เอ่อทรายกด อี เอส ซี มาก่อนตั้งค่า control เข้ามายัง
อี เอส ซี แล้วก็ control แล้วไงต่อ
ก็ไหนวะกูตั้งไว้ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ตรงคำ
ใช่อ๋อนึกออกแล้วไม่ใช่แบบนี้
อะยังไง
ไอ้ skill skill คือมันมี skill สองหน้าไง สองหน้าแบบที่ up skill สองแบบคนละแบบไปเลยอ่ะมันซื้ออันละสองร้อยเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
อ๋อแบบเซต เซตไว้อะนะ
อืม อยากได้อีกอันหนึ่ง
ควยเว็บกากไอ้เหี้ยอยู่แต่ในเสาควย สังกะบวย
เอา สายเสาให้เล่นเสาเล่นอะไรล่ะ
กูไม่เข้าไปหามึงแล้วกูกลัว งั้นจะปักเสามานี้อีก
อ้าวไอ้ช้าพระเลือดเต็มนะเว้ย
สู้กับพระน่าเบื่อ ช็อตอยู่ได้ตัด skill ตลอดเลย
โดนเสาล็อกจนตาย
เดี๋ยวเจอมึงเดี๋ยวเจอมึง
ตอนไอเนี่ยตอน
เดือดแล้วชักเดือดแล้วเออ
ตอนเวฟลงเขาบายอ่ะแล้วยิงบอลแสงถ้าจับได้ปล่อยบอลไฟฟ้าเลย
มาฮิวอีกแก เอากูยอมมึงอะ
ยังไงก็แรงอยู่
อะมึงฮิวให้เต็มที่กูยอมมึง
<laughs> มีเสา
ไอ้เวรจันไร
แล้วคอมแม่งเล่นแต่เช้าโคตรแหลก มาวะสู้เว้ย
ส้นตีนกับคนที่ตายไปแล้ว
เฮ้ยโดนโดน
แล้วเลือดหายไปแล้วหมดอ่ะอ๋อพีพีรอบแรก
จืด อันนี้มันก็ไม่มีเหมือนกันด้วย
ล่วงไม้กวาด <laughs> โอ้แรงแรง ออกมาก่อนเสา
เป็นไงเป็นไงเจ๊ผมบอกแล้วเว้ยมันกาดเสา อ่อนไอ้เว้ยมันอ่อน น้ำตา ไม่ว่าปัญหา เข้ามา เท่าไร จะรักเธออยู่ตรงนี้ตราบที่ฉันหายใจ
เอาไหลไหลไหล
ต่อจากนี้ไม่ อาจจะรักใคร ได้โปร
โอ้อันตีรอบสอง
ดูแล จะอยู่ตรงนี้จนวัน สุดท้าย
ดีดนิ้ว
จะขอยืนอยู่ตรงนี้ตราบที่ฉันหายใจ จะขอยืนอยู่ตรงนี้ดูแล เธอเรื่อยไป
เฮ้ย
ไม่
ไอเจเจอพี่หนึ่งอีก
น้ำตา
<laughs>
ไม่ว่าปัญ
พี่หนึ่งยังไม่
เลือดไม่พอ